เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety เด็กเช่นเคยนะครับผมดึกๆค่ำคืนแบบนี้นะฮะกับเกมบันทึกลับสามก๊กกันเหมือนเดิมนะครับผม Midnight สมชื่อ ถ้าเกิดว่ามาตอนกลางวันหรือว่าตอนเช้าเดี๋ยวมันจะเป็น Morning ไปนะฮะงั้น Midnight แล้วกันตอนดึกเหมือนเดิมนะครับผมกับกิจนะครับผมกลศึกนั่นเองนะฮะ มังกรเพลิงโลกา มันมา2อันนะเพื่อนๆมันมา2อันนะครับผม นี่เหมือนเดิมเลยเคล็ดลับ6ทิศนะฮะกับมังกรเพลิงโลกา2อันนี้นะฮะอธิบายไปในวิดีโอที่แล้วแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะเลือกอันไหนเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอที่แล้วได้เลยนะครับผมถามว่าพี่ทำไมมันแพงจังเลยนะครับผมสำหรับน่องไก่เนี่ยน่องแกะอะไรพวกนี้นะครับผมมันใช้เนี่ย500นะเพื่อนๆ500น่องแกะไก่ย่างเนี่ยซี่โครงไก่ย่างตรงเนี้ย คือแบบหมดโคตรเยอะอะเพื่อนๆเอาจริงนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปเติมรายวันเนี่ยกับ Powerpay นะครับผมมันจะอยู่ที่ราคา800กว่าบาทต่อวันนะครับผม878 บาทเท่านั้นนะครับผมเนาะเดี๋ยวไปเข้าสปอนเซอร์ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก่อนจะมาดูตรงนี้ว่าทำไมมันถึงแพงและมันคุ้มกับราคาไหมนะครับผมเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมใครสนใจอยากเติมเกมราคาถูกนะฮะแอดไปเลยที่ LINE @powerpay มีแอดนำหน้าด้วยนะฮะหรือว่าสะดวกทาง Facebook กดที่ลิงก์ใต้คลิป ขั้นตอนแรกนะครับผมทักไปเติมเงินกดที่ลิงก์ Go to Shop นะฮะหลังจากนั้นให้เพื่อนๆทำการเลือกเกมนะครับผมเลือกแพ็กเกจนะฮะแล้วก็เลือกราคาเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยนะครับผมกดรถเข็นขวามือบนลงมาจะได้หน้าต่างแบบนี้นะฮะช่องสนับสนุนใส่ช่อง MidnightSociety ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่แล้วก็ขอบพระคุณมากๆทุกบัตรทุกราคาเลยนะครับกดยืนยันคำสั่งซื้อนะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแคปสลิปโอนเงินส่งให้แอดมินได้เลยเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถรอรับไอเทมในเกมได้แล้วนะครับผม แพ็กเกจณปัจจุบัน 3,000 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทลดสูงสุดถึง 10% ส่วน iOS เนี่ยลดสูงสุด 1,000 บาทนะครับผมเนาะเพราะว่า iOS แพ็กเกจมันเด้งไปที่ 3,700 บาทไปที่เรียบร้อยแล้ว เปิดให้บริการเหมือนเดิมนะครับผมตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงตี 3เอาใจสายนอนดึกถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะฮะแพ็กเกจประหยัดประหยัดแบบนี้นะครับผมเนาะกับ Powerpay นั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมเหมือนที่ผมเคยบอกไปนะฮะไอ้ที่มันแพงเนี่ยเพราะว่ากลศึกมันเพิ่มพลังลบเยอะมากๆเดี๋ยวเราดูสีแดงนะอันนี้คือสีแดงนะเพื่อนๆ ถอดออกปุ๊บนะครับผม พลังลบเนี่ย670 ล้านนะเพราะว่าผมไปอัพมันมานะครับผมถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้อัพเพียวๆธรรมดาธรรมดาเลยเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ500กว่าล้านเหมือนที่ผมใส่ไปให้เพื่อนๆดูในวิดีโอที่แล้วเนาะเห็นไหมพลังลบมันเพิ่มขึ้นมาแบบ อุ้ยได้อั่งเปาอีกแล้วว่ะพลังลบมันเพิ่มขึ้นมาแบบว่า เยอะมากๆนะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเป็นสีทองเนี่ยหลักพันล้านแล้วเพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าเป็นสีลุ้งเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมี 3,000 อัพอะ 3,000 ล้านอัพแน่ๆนะครับผมเนาะ เดี๋ยวไปดูโปรโมชั่นกับ Powerpay กันก่อนดีกว่านะครับผมเนาะสำหรับคนที่อยากจะเติมกิจตรงนี้นะครับผม แพ็กเกจตามนี้เลยนะครับผม แพ็ค449เนี่ยเหลือ415 บาทนะฮะถ้าเกิดว่าซื้อแบบเหมาๆเลยเนี่ย878นะครับผม878 บาทแนะนำให้ซื้อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมน่องแกะต่อวันของเพื่อนๆเนี่ยสะสมครบ3วันนะสะสมครบ3วันจะได้ทั้งหมด225น่องแกะนะครับผมเนาะ3วันนะได้225น่องแกะ1วันเนี่ยเพื่อนๆจะได้ทั้งหมดเนี่ย75น่องแกะเฉพาะที่มันขึ้นว่าทุกวันทุกวันแบบนี้นะแล้วไอ้กิจแบบเนี้ยนะไอ้กิจแบบเนี้ยมันจะมี มา2รอบนะครับผม จากในกิจกรรมที่ผ่านๆมานะผมคิดว่าน่าจะ2รอบ ซี่โครงแกะย่างซี่โครงแกะย่างเนี่ย ผมคิดว่าเดี๋ยวมันมาอีกแน่ๆนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รีบเนี่ยแนะนำให้ซื้อแพ็ค29แพ็ค149แค่นี้พอที่เหลือก็ซื้อแพ็ค89ของวังฟ้าประธานก็ได้ส่วนถ้าเกิดว่าใครรีบนะถ้าเกิดแบบเอ้ยรอบหน้าปุ๊บอยากได้เลยว่ะอะไรเงี้ยแนะนำให้ซื้อรายวัน แต่มันหมดเยอะนะอันนี้ผมแนะนำเลยถ้าเกิดว่าใครที่ไม่จริงจังแบบ เอ้ยไม่ได้คิดจะแข่งกับใครหรืออะไรเงี้ยผมแนะนำให้รอไปเรื่อยๆดีกว่าแต่ถามว่ากว่าจะได้เนี่ยนานไหมผมบอกเลยว่าโคตรนานนะครับผมเพื่อนๆอย่าลืมนะไอ้ตรงเนี้ย ขนาดกระบี่อะไรนะ ที่มันเพิ่งมาเนี่ยยังไม่เข้าตู้เลยนะเนี่ย
เกียจไม่ได้ ไม่งั้นจะตามคนอื่น
ไอ้ดาบอิงฟ้าเนี่ยไอ้ดาบอิงฟ้าเนี่ย ยังไม่เข้าตู้ยังไม่มีให้ขายเลยนะครับผมมันมาเนี่ยมันก็มาในรูปแบบของน่องแกะอยู่ดีนะครับผมเนาะมันจะมาแบบอยู่ข้างล่างนะเหมือนแบบว่า ของเก่าแล้วอะไรเงี้ยมันจะเอามาขายข้างล่างนะฮะ เนี่ยเห็นไหมดาบอิงฟ้าก็ยังมีไอตัวเศษตัวลุงเจน2ก็ยังมีนะมันจะเอามาขายแต่มันจะเอามาขายข้างล่างใครที่ไม่รีบเนี่ยผมแนะนำว่าให้ซื้อแพ็ค29 บาท149 บาทแล้วก็89 บาท สะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม รับรองว่า ช้าแต่ได้ชัวร์ในราคาที่ประหยัดลงมาแต่ถามว่าแพ็กเกจเนี่ยมันจะลดลงไหมผมบอกเลยว่ามันไม่ลดลงแน่นอนเพราะว่าไอตัวกลศึกเนี่ยมันบวกพลังลบที่เยอะมากๆเยอะกว่าตัวลุงอีกนะครับผมอันนี้คือไม่ใช่ว่าเยอะกว่าตัวลุงตอนที่แบบมันอัพสุดแล้วนะเพราะว่า กลศึกเนี่ยสีลุงเนี่ยมันก็สามารถอัปเกรดได้เช่นกันแต่ของอัปเกรดเนี่ย มันแพงมากนะครับผมเนาะมันแพงมาก ยิ่งไอ้พวกชิ้นส่วนตำราวิจัยเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าสีลุ้งเนี่ยมันจะสามารถใช้สีแดงได้ไหมเพราะว่าเวลาเราจะวิจัยในการเลื่อนขั้นเนี่ยที่ผมทำให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะอันนี้นะ มันใช้สีแดงในการวิจัยแล้วก็เลื่อนขั้นเนี่ยมันจะใช้สมุดแบบเนี้ย2เล่มนะฮะขั้นแรกเนี่ยใช้เล่มเดียวขั้น2ใช้2เล่มมันก็อัพเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วอันนั้นมันเป็นสีลุ้งผมเชื่อว่าน่าจะพลังลบขึ้นเยอะส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะผมที่ไปเล่นเซิร์ฟเกาหลีมามีความรู้ทางด้านนี้ว่า ไอตัวลุ้งเนี่ยไอตัวกลศึกลุ้งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอัพไปจนตันแล้วเนี่ยพลังลบเนี่ยมันเพิ่มเยอะกว่าตัวละครสีลุ้งไหมลองเปรียบเทียบให้ดูหน่อยแล้วก็เอาข้อมูลมาบอกให้เพื่อนๆหน่อยอันนี้จะขอบคุณมากเนาะจะได้เปรียบเทียบกันให้ดูชัดๆกันไปเลย
เสียงดังก้องสะท้าน มหาวิถีไร้โลก
คนบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันแพงเกินไปหรือเปล่าหลังๆมาคนยิ่งเล่นน้อยแล้วกิจกรรมเอามาแพงๆมันจะมีคนซื้อหรอมันมีคนซื้ออยู่แล้วนะครับผมของคุณซูเปอร์เบสของคุณซีโร่สเลเยอร์เขาก็จัดไปแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผม อันดับทั้งเซิร์ฟเนี่ยซูเปอร์เบสโอ้โห900,000 ล้านแล้วนะครับผม พลังลบเกือบล้านล้านแล้วนะ นี่นะฮะ เขาใส่นี่เขาใส่ให้ตัวกิเลนวัยเยาว์นะครับผมเกียงอุยนั่นเองนะฮะเขาใส่ไปแล้วแล้วก็อัพขั้นไปขั้นหนึ่งเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะอันนี้ก็คือสายสุลต่านสายเติมเงินแบบเติมเงินจ๋าเลยนะครับผมเนาะอีกคนนึงนะฮะคุณซีโร่สเลเยอร์อันนี้เขาก็โอ้โห แซงคุณซูเปอร์เบสแล้วว่ะ ซีโร่สเลเยอร์มาที่ 920,000แล้วนะครับผม ตัวหลักเลยนะฮะใส่ไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะเป็นขั้นหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเนาะอันนี้ใส่กี่อันเนี่ย อ๋อใส่อย่างละอันของเขาน่าจะรอพรุ่งนี้นะฮะน่าจะรอแพ็กเกจรายวันของพรุ่งนี้ด้วยนะครับผมโอ้โหเดี๋ยวดูคุณมินิบีมินิบีได้เติมยัง คุณมินิบียังไม่ได้เติมนะเดี๋ยวไปดูคุณตามใจซะหน่อยฮะ อยู่ไหนว่าคุณตามใจอ๋ออยู่นี่นะครับผม 759,000 ล้านนะครับสำหรับคุณตามใจนะตอนนี้คุณซีโร่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งไปที่เรียบร้อยนะครับผมเนาะ เขาสลับกันกับซูเปอร์เบสนะ2คนนะ อ๋อคุณตามใจก็ยังไม่ได้ใส่นะครับผมเนาะอันนี้ก็คือเขาน่าจะเล่นเรื่อยๆแหละน่าจะยังไม่รีบเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยทั้งเซิร์ฟหมดทั้งเซิร์ฟเลยมีอยู่2คน มีแค่ คุณซูเปอร์เบสกับคุณซีโร่สเลเยอร์2คนนี้นะฮะพลัง900,000 ล้านคือสายสุลต่านแบบสายแบบ ใช้เงินเป็นกระดาษอะประมาณนั้นเลยนะครับผมเนาะเขาถึงจะใส่กันส่วนอย่างเราเนี่ยแนะนำนะฮะ ดองผมบอกแล้วนะผม29 บาท149 บาทแล้วก็89 บาทดองไปเรื่อยๆส่วนไอ้ตรงเนี้ยถามว่าต้องซื้อไว้ไหมต้องซื้อไว้เพื่อนๆลองคิดดู25น่องแกะนะเว้ย25น่องแกะเพื่อนๆได้แค่5เศษ แล้วอันเนี้ยมันขาย 2,500 ตำลึงทองแล้วมันได้5เศษ ใครจะไม่ซื้อใช่ไหมล่ะแต่ผมอ่ะจะเก็บให้มันครบ 10,000 แล้วเดี๋ยวผมจะซื้อทีเดียวนะฮะเดี๋ยวผมจะซื้อทีเดียวแต่ซื้อแน่นอนนะครับผมเนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้เพราะว่าไอ้ทางด้านของการเลือกเนี่ยผมได้ทำคลิปบอกไปแล้ว นะผมได้ทำคลิปบอกไปแล้วว่าอันไหนมันเด่นทางด้านอะไรบ้างนั่นเองนะครับส่วนถ้าเกิดว่ารอบเนี้ยเฮ้ยยังไม่อยากเอาว่ะยังไม่อยากได้ว่ะก็ให้ซื้อ ตัวลุงเจน2ไว้อัพดาวก็ได้เช่นกันนะครับผมเนาะวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้มาบอกกิจกรรมถูกๆให้เพื่อนๆได้ดูกันละกันของผมเนี่ยเติมไม่ไหวแน่ๆอันนี้นี่คือ มันหมดเยอะเกินไปนะสำหรับส่วนตัวผมนะมันหมดเยอะเกินไปนะครับผมเนาะถ้าเกิดว่ากิจกรรมไหนที่วันหนึ่งมันประมาณ300 500อะไรเงี้ยมันยังพอไหวแต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยหมดวันเป็นพันเมียด่าตายครับผมอันนี้นี่คือ ค่อยๆเติมไปเดี๋ยวผมจะสะสมเติมรายวันนี่แหละเนาะ29 149 89นี่แหละนะครับผมเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่อยากเติมนะครับผมเนาะก็สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ LINE @powerpay หรือว่าสะดวกทาง Facebook ก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเนาะสำหรับกิจกรรมนี้บอกไปเรียบร้อยแล้วว่าคุ้มไม่คุ้มยังไงทำไมมันถึงแพงนะครับผมเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไปด้วยช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูนะฮะประมาณช่วงเช้าๆเดี๋ยวผมจะมาเปิดของเกมSeven Knights เนาะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะว่าผมเติมเอา ruby ไว้แล้วเดี๋ยวมาเปิดดูตัวละครสีแดงกันนะฮะตัวขอบแดงกันสำหรับเกมอื่นด้วยนะครับผมเนาะเกมที่2ของช่องของเรานั่นเองสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไปเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม